มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม้ว่าจะคว้ามงกุฎมิสเวิลด์ในปี 2025 และสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทย ทั้งประเทศนะคะ แต่ว่าหลายคนยังอดสงสัยไม่ได้ว่าโอปอล สุชาตาทำไมถึงดูเงียบๆไม่มีข่าวหรืออีเวนต์ในประเทศให้เห็นมากนักนะคะ ล่าสุดค่ะแม่ปุ้ยออกมาไขข้อข้องใจ บอกว่าตอนนี้โอปอลอยู่ภายใต้การดูแลของกองแม่มิสเวิลด์ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเตรียมเอกสารเดินทางไปต่างประเทศ ซึ่งต้องใช้เอกสารจำนวนมาก เพราะว่าหลังจากที่เธอมีคิวบินลุย 8 ประเทศ โดยงานหลักๆจะเน้นกิจกรรมระดับโลก ทั้งมอบสายสะพาย มอบมงกุฎ และภารกิจเพื่อการกุศลในนานาประเทศค่ะ บอกว่าบางครั้งตนเองโทรหาโอปอก็ยังติดต่อไม่ได้ เพราะว่าเธออยู่ระหว่างสัมภาษณ์กับสถานทูตต่างๆ ต้องทำการบ้านหนักมาก ส่วนคิวงานในไทยจะตามมาอีกเยอะในช่วงที่เธอกลับประเทศ ปุ้ยเองกล่าวว่านอกจากนี้ ยังฝากถึงคนที่สงสัยว่าโอปอหายไปไหน บอกว่าทุกอย่างเป็นแผนงานระดับโลกทั้งสิ้น เมื่อก่อนคงอยากจะตอบกลับนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปล่อยวางได้แล้ว ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มค่ะ โดยกำหนดล่าสุดนะคะ โอปอเดินทางไปที่อินโดนีเซีย ในวันที่ 7 กรกฎาคมนี้ค่ะ ก่อนเดินสายต่ออีกหลายประเทศ และ comeback ไทยในเดือนสิงหาคม พร้อมภารกิจอีกเพียบ รับรองไม่มีเงียบไม่หายแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ